สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ สวัสดี เอฟ ซี พี่หวานใจทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันแรกในรอบ สาม ปีที่พี่หวานใจได้กลับมาเมืองไทย แต่กลับเราก็ยังไม่ได้กลับไปที่บ้าน เพราะว่าต้องพักอยู่ที่โรงแรมหนึ่งคืนนะคะ ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ในการเข้าเมืองไทยในช่วงโควิดนี้ แต่ว่าโควิดมันก็จะเป็นช่วงที่แบบว่าต้องมีมาตรการอะไรขั้นตอนอะไรหลายๆอย่าง แต่ช่วงเดือนช่วงเดือนเมษายนที่พี่หวานใจเข้ามานี่มันจะมีมาตรการมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวมาแชร์ความรู้ให้กันฟังนะคะ แต่แต่ขั้นตอนอะไรทุกอย่างมันก็ต้องรอผลผลตรวจโควิดด้วยว่าเราผ่านหรือไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนที่จะมานะคะ ก่อนที่จะมาเราก็มีการจองตั๋วเครื่องบิน จองตั๋วเครื่องบิน มีการ booking โรงแรมว่าเราจะมาพักโรงแรมไหน เพราะว่าเขามีกฎให้แบบว่ากฎ test and go หมายถึงว่าเราเรา test เราตรวจวันหนึ่งพอตรวจไม่เราผ่านปุ๊บเราก็กลับบ้านได้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยต้องมีการอ่าเราต้องซื้อตั๋วเครื่องบินก่อน เราจองจองโรงแรมก่อนว่าเรานอนอยู่โรงแรมไหน แล้วก็เราก็เลยจะต้องยื่นเรื่องขอไทยพาสนะคะ ไทยพาสก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ มันจะมีโค้ดแบบว่าเหมือนที่เราฉีดวัคซีนสามเข็มแล้วเราก็จะโหลดโค้ดเข้าไปในนี้ แล้วเขาก็จะเราก็จะไปยื่นขอ แล้วก็ไม่เกิน สองถึงสาม วัน เราก็จะได้คำตอบ แล้วก็ปริ้นตัวนี้ออกมา แล้วก็พร้อมกับพาสปอร์ตไทย แล้วก็ตั๋วเครื่องบิน แล้วก็มายื่นเข้าที่ประเทศไทยเราได้เลยนะคะ ก็ก็ง่ายอยู่ในการในการเดินทางเข้า แต่ว่าพอมาถึงปุ๊บ ก็ตรวจหนังสือเดินทางคนเข้าเมืองนู่นนี่นั่นอะไรเสร็จ แล้วก็ไปรอรับกระเป๋า แล้วก็ออกมาข้างนอก รอรอที่แบบว่าจะมีรถโรงแรมไปรับนะคะ พอรถโรงแรมไปรับปุ๊บพออย่างอย่างพี่หวานใจเนี่ยในเคสของพี่หวานใจก็จะเป็นอีกเคสหนึ่งที่อ่าคนที่ไปรับพี่น่ะอาจจะเข้าใจผิดเขาเขาไม่พาเราไปตรวจที่โรงพยาบาล เพราะว่าโรงแรมเขาบอกว่าก็ต้องพาพอพาผู้โดยสารมาที่จะลูกค้าจะมานอนที่โรงแรมเขาจะส่งพาเราไปตรวจที่โรงพยาบาลก่อน แล้วก็พอตรวจที่โรงพยาบาลแล้วค่อยกลับมานอนที่โรงแรม แต่เคสของเขาจะเป็นแบบนี้แต่ของพี่หวานใจน่ะคนขับรถเขาไม่พาไปตรวจที่โรงพยาบาลก็เลยต้องมาตรวจที่ที่นี่ เพราะว่าที่โรงแรมที่พักอยู่เนี่ยเขาจะมีอ่าพยาบาลมามาตรวจโควิดให้เรานะคะพี่พี่ก็เลยต้องตรวจที่โรงแรมนะคะแต่ค่าตรวจนี้ประมาณ สองพัน กว่าบาทที่ได้ยิน แต่ว่ารู้สึกว่าของพี่หวานใจนี่ค่าโรงแรมในสองร้อยยูโรรวมทั้งค่าตรวจโควิดด้วยนะคะ ก็เลยเออโอเคเราก็ในราคา สองร้อย ยูโรนี่หนึ่งคืน รวมค่าตรวจ ตรวจโควิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะทุกคนคือมันก็ไม่ยุ่งยากแต่พอเขาบอกว่าหลังจากที่เราตรวจครั้งแรกไปเนี่ยถ้าเราผ่านเราเป็นลบเราไม่ติดเขาจะให้อันนี้มาโรงแรมเขาจะให้ตัวนี้มาแล้วก็เอกสาร เอกสารของทางโรงแรมหรือว่าทางเว็บไซต์ที่แบบว่าอีกห้าวันน่ะเราต้องตรวจเองด้วยด้วยอุปกรณ์ในนี้เขามีอุปกรณ์ให้เราหมดเรานำตัวนี้ไปตรวจเองที่บ้านหลังจากที่เราไปบ้านแล้วหรือว่าอยู่ที่ไหนภายในห้าวันเนี่ยเราต้องตรวจอันนี้นะคะแล้วก็ก็ส่งเรื่องกลับคืนมาให้กับทางโรงแรมแล้วเขาจะแจ้งไปที่ศูนย์ของประเทศไทยเราอีกทีเพราะว่าเราเราก็เป็นบุคคลที่มาจากต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็มีขั้นตอนแต่ ถ้าพูดจริงๆอ่ะขั้นตอนมันก็ไม่ยุ่งยากแต่เราต้องทำความเข้าใจให้มันรู้ว่ามันเป็นขั้นตอนอะไรยังไงยังไงประมาณนี้นะคะแต่วันนี้ผลตรวจที่นี่ก็รู้สึกว่าจะนานเพราะว่าถามเขาแล้วว่าผลตรวจจะได้เมื่อไหร่จะรู้เมื่อไหร่เขาบอกว่าภายใน แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง อันนี้อันนี้ในเคสที่ที่เราได้ยินที่เราทำแต่พอดีตอนที่นั่งเครื่องมาด้วยกันมีเพื่อนคนไทยคนหนึ่งเขาบอกว่าสามีของเขาจองเขาทำให้หมดแบบว่าให้ตรวจให้รู้ผลเร็วภายในสาม สามชั่วโมงประมาณนั้นก็คงรู้แต่ว่าเขาก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มแต่พี่ก็ไม่รู้ว่าเขาทำแบบลักษณะไหนเพราะว่าเราทำทำทำธรรมดาแบบว่าเออให้นอนโรงแรมคืนนึงเราก็นอนโรงแรมก็เลยว่าเออไหนๆก็นอนแล้วถ้าถ้าเรารู้ผลก่อนเราผ่านแล้วก็ <laughs> นอนให้มันคุ้มไปเลยตั้งสองร้อยยูโรใช่ไหมทุกคน เจ็ดพัน กว่าค่ะเห็นไหมเออนั่นแหละเออก็เลยนอนนอนพักผ่อนสักคืนหนึ่งไหนๆเราก็มาทั้งคืนโอเคนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นแชร์ประสบการณ์นิดๆหน่อยๆที่เกี่ยวกับ การเข้าเมืองไทยนะคะรายละเอียดก็มีอยู่ประมาณนี้ เอกสารทุกอย่างเราก็ขอผ่านทางอยู่ที่ทางเมืองนอกอยู่แล้วเราขอพาสไทยไทยพาสอะไรอย่างนี้ที่เกี่ยวกับโควิดอะไรโค้ดอะไรต่างๆเราก็ขอ ขอมาแล้วก็เราก็ปริ้นออกมาแล้วก็เตรียมเอกสารแล้วก็มายื่นในการ ยื่นตั๋วหรือว่าเวลาเดินเข้าเข้าเมืองที่เมืองไทยก็ก็รู้สึกว่าโอเควันนี้คนไม่ค่อยเยอะค่ะที่สนามบินคนไม่ค่อยเยอะ วังวันก่อนที่แบบว่าเป็นช่วงสงกรานต์ใช่ไหมคนจะเยอะพี่หวานใจก็ตกใจอยู่เหมือนกันจะคนเยอะหรือเปล่าแต่วันนี้ก็โอเคดีนะคะโอเคนะคะเพื่อนๆเดี๋ยว คลิปหน้าจะมารายงานต่อไปว่าเราจะมาเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังว่ามันมีอะไรบ้างอะไรต่อๆไปเราต้องทำอะไรอีกต่อไปไหมอะไรอย่างเงี้ยผลผลตรวจของพี่หวานใจภายในไทยใน แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงนี้จะผ่านหรือไม่ผ่านถ้าผ่านเราก็กลับบ้านได้แต่ถ้าไม่ผ่านเราจะทำยังไงเราต้องปฏิบัติตัวแบบไหนเราจะต้องไปกักตัวอะไรที่ไหนตรงไหนเดี๋ยวมารายงานให้เพื่อนๆนะฟังต่อไปนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ